ไหนยิง อยากอยากให้พูดถึงผลกระทบในช่วงนี้หน่อยครับของค่ายมวยเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะคะแบบลำบากมากค่ะเพราะว่าเรามีนักมวยประมาณสิบห้าชีวิตก็คือรายการก็ไม่มีเลยเพราะว่าตอนนี้เอ่ออะไรก็แย่ไปหมดก็คือเหมือนกับอืมค่ายมวยมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมแล้วเด็กอ่ะ มันก็คือไม่มีรายการไม่มีรายได้จากจากส่วนอื่นเลยก็คือก็ต้องซ้อมรอรอให้เอ่อทุกอย่างมันดีขึ้น ก็ยังไม่รู้ว่า จะต้องจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่เพราะว่าเด็กนักมวยสิบห้าชีวิตเนี่ยค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยมันเยอะมากไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่แต่ละอย่างคือแบบ มันลำบากมากๆเลยค่ะตอนนี้
ปิดปิดมานานยังครับ
ปิดมาได้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ น่าจะได้เดือนสองเดือนแล้วแต่ถ้ารอบแรกก็คือหกเดือนหนึ่งปีเต็มๆใช่แล้วก็เพิ่งมาเริ่มระลอกใหม่เนี่ยค่ะก็คือปิดแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยรายได้ก็ไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเด็กก็ไม่มีรายการเนี่ยค่ะก็คือรายได้หดไม่เหลือ
อืม แล้วทางค่ายมีการแก้ไขยังไงบ้างไหมครับช่วงนี้
ตอนนี้ไม่มีการแก้ไขใดๆก็คือตอนนี้จะเป็นเจ้านายที่เขาจะดูแลก็คือดูแลอยู่ตลอดก็ จะจะจะหักค่าน้ำค่าไฟจากเด็กก็ก็คือเหมือนตอนนี้ยังยังต้องใช้เงินเงินทุนของตัวเองอะจ่ายไปก่อนว่าเราไม่มีอะไรก็คือได้แค่เอ่อซ้อมกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะยังยังไม่มีกำหนดเลยยังไม่มีกำหนดการใดๆ
อยากให้ทางรัฐช่วยยังไงบ้างครับต่อไปนี้
ก็ เหมือนกับ ถ้าเปิดตอนนี้ก็คือ ก็ไม่มี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็คืออยากให้เปิดบ้างให้เราได้มีนักกีฬา
ใช่อยากให้เปิดอยากให้ได้มีลูกค้าเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังได้มีรายได้เข้าค่ายมาจุนเจือเด็กที่เขายังไม่มีรายการนี้ค่ะก็คือเหมือนซ้อมไม่มีไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มีเป้าเป้าหมายไม่มีหวังไม่มีอะไรเลย
อืม
คือตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังเปิดได้บ้างยังมีลูกค้าเข้ามาเอ่อซ้อมหรือว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเรายังมีรายได้เข้ามาบ้างยังพอจุนเจือให้เด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติมีนักกีฬาเยอะไหมครับที่มาซ้อมครับ
ปกติวันหนึ่งนะรับก็ประมาณสี่สิบถึง ห้าสิบคนต่อต่อวันนะคะแล้วแต่ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางช่วงที่มีลูกค้าชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกลุ่ม
ต่อวัน
มาอยู่ก็หกสิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย จากที่เราไม่มีลูกค้าต่างชาติอยู่แล้วลูกค้าคนไทยก็ เอ่อหดหายไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากเราก็ลูกค้าคนไทยก็ยังมาช่วย
อืม
ยังยังยังพอมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังยังมีการเคลื่อนไหวในแต่ละเดือนยังพอมีรายได้อยู่แต่ว่าตอนนี้คือปิดไปหมด
อย่างอย่างบูธจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ชกมวยนี่พอขายได้ไหมครับ
ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยถ้าไม่มีนักกีฬาก็คือขายไม่ได้เลย
ไม่มีใช่ขายไม่ได้เลยเพราะมันอยู่จุดเดียวกันก็คือค่ายกับกับอุปกรณ์สินค้าอย่างเงี้ยขายออนไลน์ก็ส่วนมากก็โดนตัดหน้าและตัดราคาส่วนมากเขาขายแบบ
อืม
ขายแบบราคาที่มันถูกกว่าเราแล้วเราก็
อืม
ใช่มันมันมันทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยค่ะแล้วนักกีฬาก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเขาก็ซื้อไปก็เหมือนไม่คือมันปิดทุกอย่างไงพี่สถานที่ออกกำลังกายถ้าเกิดว่ายังพอเปิดให้ออกกำลังกายบ้างก็อาจจะมีซื้ออุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือตอนนี้ไม่มีเลย
อืม โอเคครับได้ครับครับ